ครับเราชิมดูนะ อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรครับหรืออยากสอบถามปัญหาต่างๆนะครับหรืออยากพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถเข้ามาที่ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นหมูนะครับวันนี้เป็นหมูสามชั้นสไลด์นะพอดีแบบว่ากินหมูกระทะแล้วก็เหลืออยู่อันนี้ก็คือแบบผมจับไปต้มเลยนะแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นนะครับนะเป็นชิ้นแบบนี้เลยที่เป็นหมูสามชั้นสไลด์นะครับแนะนำแบบนี้นะ เพราะเดี๋ยวทอดออกมามันจะมีความ กรอบนะครับแล้วก็แนะนำให้นำไปต้มให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็พักไว้ให้มันเย็นนะครับ นะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพริกแกงครับวันนี้ผมใช้พริกแกงเผ็ดนะครับ พริกชี้ฟ้าสไลด์นะครับแล้วก็ ใบมะกรูดซอยนะครับก็คือส่วนประกอบเนี่ย น้อยมากแค่นี้เองนะครับแล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับแต่ว่าขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราจะทำการทอดหมูของเราก่อนนะครับวิธีการทอดหมูของเราก็ง่ายมากครับอย่าลืมนะครับเอา หมูของเรานะครับไปต้มก่อนนะ ก็ใส่แป้งลงไปนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่านิดหน่อยนะครับ นิดเดียวพอนะครับไม่ต้องเยอะมันก็ ขยำนะครับ ถ้ามันใหญ่ไปนะครับจะหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนที่จะนำมาคลุกแป้งก็ได้นะครับหรือจะนำไปทอดเนี่ยก็หั่นเล็กๆก่อนก็ได้แต่ว่า ส่วนตัวก็คือเดี๋ยวแบบว่ามัน เอาไปทอดเนี่ยมันก็แบบ มันจะหดลงเยอะกว่านี้เลยนะครับ นะแล้วก็ผมก็เลยแบบ ไม่ได้หั่นนะครับ ถ้าแป้งมันน้อยไปเราก็เติม นิดหน่อยนะครับ อย่าให้มันเหลวมากนะครับให้มันแบบว่า มีแป้งเคลือบๆเกาะๆนิดนึงก็พยายาม เคล้าให้ทั่วนะครับ อ่าเนี่ยประมาณนี้นะครับนะ เนี่ย แล้วอย่างนี้ก็ตั้งน้ำมันรอไปได้เลยนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนครับผมก็ใส่ หมูของผมลงไปทอดเลยนะครับ พอใส่ไปเราก็เร่งไฟนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้ผมทอดเยอะนะครับ ใครจะแบ่งทอด สองครั้งสามครั้งก็ได้นะครับแล้วแต่ เราจะทอดไปเรื่อยๆนะครับทอดให้ตัวสามชั้นสไลด์ของเราเนี่ย มีความกรอบเลยนะครับอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ อ่านี่นะครับหลังจากที่เราทอดจนแบบว่า สีเหลืองทองนะครับแล้วก็สังเกตว่าหมูเนี่ยมันจะหดไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็คือแบบว่า ในกระทะเนี่ยค่อนข้างแบบว่าดูกรอบๆแล้วใครชอบสีเข้มกว่านี้ก็ ทอดให้มันสีเข้มกว่านี้ได้นะครับ อันนี้ผมพอละก็เดี๋ยวตักขึ้นนะครับ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป เตรียมผัดกันเลยนะครับ เดี๋ยวพอขึ้นเอาไปเนี่ยก็เอาไปแยกๆให้เขาแยกออกตัวออกจากกันนิดนึงนะครับ บางส่วนมันจะดูเป็นก้อนอยู่นะ หลังจากนั้นนะครับก็มาตั้งกระทะเลยนะครับ ผมใช้ตัวน้ำมันที่ ทอดหมูได้เลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปจากนั้นก็ตามด้วย พริกแกงเผ็ดนะครับ อันนี้ ชอบมากชอบน้อยก็ แล้วแต่นะครับ ใช้ไฟกลางๆในการผัดนะครับ ถ้าน้ำมันมันแห้งไปก็ เติมน้ำมันได้นะครับ ผัดให้ออกมันๆนิดนึงนะครับ แต่ไม่ต้องมันมากนะ พอพริกแกงเริ่มสุกผมจะเติมน้ำไปนิดหน่อยนะครับ ค่อยๆผัดนะครับให้พริกแกงเขาสุกนะครับ นี่เราจะไม่ใส่น้ำเยอะมากนะครับเพราะว่า ถ้าใส่น้ำเยอะไปเนี่ยเดี๋ยว จะทำให้ตัวหมูของเรานะครับไม่กรอบนะครับ อพอพริกแกงเริ่มสุกนะครับผมก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะครับ น้ำตาลเนี่ยพอใส่ลงไปมันจะช่วยให้ตัวพริกแกงของเรามันจะสีเข้มขึ้นนะครับ อันนี้ผมจะ ให้ออก <coughs> อันนี้ผมจะให้ออกแบบว่า หวานหวานนิดนึงนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลาก็ ชิมรสชาติดูก่อนนะครับเติมน้ำนิดนึงนะครับ <coughs> แล้วก็ <coughs> แล้วก็เติมน้ำไปนิดนึงนะครับ ชิมรสชาติดูนะครับให้ออกหวานๆเค็มๆนะครับ ผมจะเติมผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยนะครับ ตัวพริกแกงเนี่ย ที่ผมได้มามันก็จะค่อนข้างที่จะเค็มอยู่แล้วนิดนึงนะครับ เติมน้ำมันไปนิดนึง ตัวนี้นะต้องบอกว่ามันจะออกมันๆหน่อยนะครับ แล้วก็ผัดให้มันออกแห้งๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพริกแกงมันต้องสุกนะครับ ถ้าพริกแกงไม่สุกอ่ะ มันจะทำให้ รสชาติไม่อร่อยนะครับ พอผัดพริกแกงจนได้ที่นะครับ สีมันจะเข้มๆขึ้นนิดนึงเนี่ย เห็นไหมแล้วก็ชิมรสชาติดูนะครับ ให้มันออกหวานๆนะครับ ก็ใส่ หมูที่เราทอดลงไป อันไหนชิ้นใหญ่เราก็ ทุบๆเข้านิดนึงนะครับ แล้วก็เคล้าๆให้เข้ากันนะครับ พยายามคลุกให้เข้ากันนะครับ ระวังมันเป็นก้อนด้วยนะ เดี๋ยวผมก็จะเปิดไฟแรงอีกนิดหน่อยนะครับ ใส่ใบมะกรูดซอยนะครับ กับพริกชี้ฟ้านะครับ ก็ปิดไฟเลย เห็นไหม แบบว่า แบบว่าน่ากินมาก เราไปลองจัดจานแล้วก็ลองชิมกันดูนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับหมูสามชั้นสไลด์ผัดพริกขิงนะครับ แบบกรอบๆหรือเปล่า เรามาลองชิมกันดีกว่า นี่ จะแบบ คล้ายๆกากหมูนะครับ แต่ว่าเนี้ยข้อดีคือมันแบบว่า มันจะมี เนื้อด้วยแล้วก็มันด้วยนะครับ เราชิมดูนะ อื้อหือ กรอบมาก เป็นชิ้นใหญ่ๆนะ งูว่ากรอบไหมนะ อื้อหือ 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 คือ ต้องบอกนะครับว่าเมนูเนี้ยกรอบมาก คือหมูที่เราทอดอะมันกรอบแล้วที่สำคัญผมว่าน่าจะกรอบนานด้วย รสชาตินะครับ ที่เราผัดเนี่ยก็จะมีรสชาติมีความหวานหวานเค็มๆนะครับ มีความมันๆของหมูสามชั้นสไลด์ มีความกรอบ ความกรอบเนี่ยต้องบอกว่ากรอบมากมันทำให้เวลากินรวมกันแล้วมัน อร่อยมากนะครับกัดเจอใบมะกรูดนิดหน่อยก็จะมีความหอมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านแล้วก็ อร่อยด้วยนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ